เพิ่น
ดีค่ะแซ่บมาเฮินป้าบัว มาตลาดคำม่วงเลยแวะหาโอ้ยโอ้ยมาดบก่อน <laughs> เลยแวะลินนำป้าบัว แนวมากแซ่บคือมาน้อยกับไก่ พ้นเป็นแห้งแท้ทยิบ
ฝนมาแล้ว
กับนาเล็ก
ทิพย์
ทิพ
โอ้
ยิบยาน
ทิพยาน
ทิพยานมาน้อย
บ้าเลยยิบจัน
มืดฝนอากาศเอาแหงหอนเอาแหง ตอนนี้5 โมงแล้ว6 โมงแรงแล้วยัง หอนอยู่เอา เอ้ยบูฝนเธอในบูมีตกเนาะตกกันห้าสะพานไปเฮ้ยตกเฮียตืบอยู่เด้
เออ
คือเรื่องเนาะ
มื้อเช้านี่ตกข้างนอกอยู่เออเอออยู่แต่ว่า
โอ้ยอย่าไปดึงดอกไม้เลยบู
โอ้มาลูกก็จะ
เพิ่นไม่ตก
ให้ป้าโบ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวมีเงินนะ
เออ ไอเอิญได้เพิ่นเอ้ย
ลักษณะละ
ไอเอิญเกิดมาน้อยบ่รู้ไปเบิ่งกับเอิญดูเร็ว เอิญเข้ามาน้อย
โอ้ยโอ้ยหมาอะไรนะผม
ลงอากาศดีดีเพิ่นอยู่สวน อันเจมอนแท้
ตรงเช้ามือเป็นนะ
อืม
เมื่อเช้าตกแห้งอยู่นะสัน โอ้มีอะไร
เอาอะไรมาน้อยบ่รู้ มาน้อยไปกินข้าว
เอ๊ะเอ๊ะไม่
มาน้อยไปกินข้าวนำป้าเอ้ยเอิญ <laughs> เอามาน้อยไล่โซโตได้แล้วโอ้โอ้โอ้สนไหม พุ่นพุ่นไปไล่มันเร็วๆ พุ่น พุ่น เบิ่งขาเสียบ <laughs> เชื่อเชื่อ มาน้อย
หมาน้อย
น้อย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  <laughs> มาเถอะเนาะ ทิพย์มาน้อยไล่ใกล้แล้ว ทิพย์เสียบไล่ใกล้ เพื่อนประบูหมอเลยอยู่ไกลทาง เสียบไล่ใกล้ไปละ
มาเด้อมาเด้อ
มาเร็วมาเร็ว
เอินเด้
เอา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 หอน มาน้อยกอดก้น
แต่ผิวคือยาวะ
เออในควัน นั่นเก็บโอ้ดอกไม้ประเอิญนี่เหมือนนอนทิพย์นอนนี่เนาะ ทิพย์ทิพย์พอแล้วลูก ตะกี้ดอกไม้เต็มหมดสุดต้นน่ะทิพย์มาถ้าเลยกระโดดเล็กหายไปเนี้ยหมดละ
เหมือน มันสองดอก
เออโดกออกมา
เกียงตับ
หมดแล้วหมาเบิดตายเด้อหมาตาย
โอ้หมดเลยเนาะดอกไม้น่ะเนาะได้หลายเลยบุ ทิพย์ดอกหมดเลย มารอบเลยก็หมดทีละต้นทีละต้นดอกไม้นะ หมดแล้วลูกมีดึงเบอร์มันดิ <laughs> ไล่มาหน่อย ไปละ เอามาเอามามีเอาไปป้าน้ำมันเนอะ มาเด้อมาเด้องูเลยนะ
ไปขี่ได้นะ
มาน้อยไปขี่ได้นะลูกมา
ไปขี่ได้นะ
อุ้ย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 
เอามาไล่มาไล่ เล่นมาเร็วๆ
หลงเลย
อุ้ยอุ้ยไต่ชื่อหมาอะไร ป้าบัวปูต้นมะม่วงเหี่ยวหมดละปูแดดเมื่อวานนี้
ใครยอดมันผมก็ยังเลย
เออ เพื่อนเพื่อนมีแต่ต้นไม้มะม่วงก็กำลังเป็นดอก
คนหลังวันจะไม่ได้กิน
จิ๊บ อันนี้ก็มีดินเพื่อดินแต่มาน้อยอย่าไปยิกมันได้ล่ะ ไปซื้อเอาหม้อมาแล้ว
คนคน ไม่ใช่ไปเกลียดอะ
มามารู้ไหม นี่กวนมัน เอาเอาเอาไต่ซื้อมาอะไรมาอะไรมาอะไร ทีบลมนะลูก แน่แน่ลูกลูกแอมมาแล้วลูกแอมมาแล้วนะ
เขาไปแต่ได้
ลูกแอมมาแล้วมา ดึงมือแม่ มาเร็ว มาเด้อมาเด้อ มาหน่อยไล่ได้ใกล้หน่อยที่มาไล่ใกล้หน่อยลูก เสาเสาเสา
ปฏิบัติ
โอ้ยโอ้ยมันอารมณ์ลูกหมาไม่ได้ไล่ทีบด้วยล่ะ
ไปบ่ล่ะว่า มีครับว่า หาเงินแต่มี
เอากระเป๋าไฟแล้วกี่คนแล้ว
ตกกับพ่อย่างมีคันห่มบ่เอ้ยคันบ่ได้ ได้อีกแล้วยับมา
เมียนบ่
คนเดียวแต่เขา
ไล่จะมาน้อย ดอกไม้อีลาโลมีลินมีลินดอกไม้เปิ้ลให้
ปูปูปูแนวละซองปู
ซื้อ82ออก92จิริ
เอาเราซื้อ28 82แล้ว
เอาไอ้ซื้อนะว่าเลขแมวไหม ตัวละตัว60 บาทไอ้ซื้อ
เฮินทิป
ทีแม่ไปเตะมันนะล่ะ
เตรียมมาน้อย
14 15 บาทตัวละ60 บาท
เออเหมือนเพิ่งเพิ่นคันเฮลมาน้อย
ซื้อสองเจ้า
อย่าเอ็ดเด้อลุงแอมหายเด้อลุงป้าบูกินนมทิปแล้วพี่
เดี๋ยวเขาเลย
มันที่ไหนล่ะ เจ้าจะเลย
7 8
ลมเย็นแล้วลมเย็นแล้วฝนตกทางอื่นได้เนาะลมเย็นๆเนี่ย
ใครก็เด็กครับสนุกที่เห็นบ่คือแค่ตัว
ฮันจะม่วน
มันมีอีกอันหนึ่งอยู่ คือทั้งสองตัวเลย มันเป็นสองเก่ากับ
เฮ้ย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 มาน้อยกัดทิพย์
เส้นมันเป็นเราซ้ำบ่เคยซื้อทุกคนจักเที่ยเนาะ
อุ้ย
ทิพย์แอลเหรอลูกไอเซเลอร์ นั่น
เด้อเราเจ้าสิเจ้าสิใหญ่
ไอ้โบเสียบได้ไว้บ่
ถึงไง เศร้านี่
เสียบได้ไว้บ่
เออไหลอยู่ไหล
เอาตู้ปิดไฟ
น้ำเมื่อไหร่ดิ
เป็นเลี้ยงเลยวะ
เออ
นอน
น้อยมาแล้วป้าป้าเฮาขึ้นไปเบิ่งเสื้อผ้าป้า
มันไม่เหลียวอยู่
จะโมงแหละ
ตอน6 โมงเนาะ
เอาจะโมง
อาทิตย์บายบายป้าโบย <laughs> เนี่ยไปดึงต้นไม้
แก
บายบายป้าโบป้าขึ้นไปซื้อนมป้า
มีผู้เก่ง
มาเร็วเร็ว ขี่รถไปซื้อนมป้า
โอ้ยนี่นะกูให้ยายเราแรงนี่นะ
ไล่ไก่ดูไล่ไก่
ผมเอาสื่อเลยซื้อ
ไป
ที่จะเลี้ยนแต่ที่
ยาย
ได้เอากระเป๋ามันมาเลยเออ
จุก ซื้อตัวละ20
กูนะเอาเต้นเต้นจะเลยเต้นจะเลย
ยายจุกเอาเหี้ยอะไรตัวละ50
ใน อุ่น ตอนหาวอากาศเย็น
แล้วด่าแล้วแรงก็เจ็บ
ห้ามดึงดอกไม้ปะโบ เต้นตะเลอเต้นตะเลอเต้นนะแม่เบิ่งดู
คุณเศร้าก็ซื้ออีก33เลย
เบิ่ง
ไปนำนาเล็กบอหรืออยู่นำป้าโบอุ้ยอุ้ยไม่เล่น
มีลิ้นขี้ดินเหรอ
ไปนำป้าโบไปอ่ะจ้ะ
มาอยู่พี่มาเล่นได้ไหม
เอาหิ้วกระเป๋า
โอ้ยานมาเฮาอุ้ย
ไปอยู่นำป้าโบนะเอากระเป๋าให้ป้าโบ
เสียบไม่ไปนำไม่เสียบกับนาเล็กขึ้นไปซื้อนมมาเสียบ มีลิ้นขี้ดิน เบิ่งเบิ่ง
โอ้โหตัวเดียวเลย
ไปทำไมเอิญไปเบิ่งเอาหม้อไป แม่เสียบไปซื้อของเออเสียบอยู่นะป้าเอิป้าโบกับไอเอิญแล้วพวกก็เสียบไม่จ้ะ